เขามองให้แล้วเขาก็อธิษฐานเขาก็มองไปที่ตัวเลขของอำพลเก้าเขาลงเป็นหกเลย
โอ้ง่ายๆเลยปู่เนาะ
ครับสามเขาม้วนหัวเป็นแปดเลยครับ
โอ้โห
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นเขาถูกทั้งบนทั้งล่างเลยหกสามเขาก็ถูก แต่เขาซื้อเก้าสามห้านี่เขาซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะมาก แต่เขาลองไว้คือหก แปดห้าโต๊ด ไปใส่พี่น้องเลย
ตรงตัวเลยปู่
เต็มเลยนะครับ แล้วก็ หกห้าเขาก็ได้เก้าตัวนี้เป็นห้าเขาก็ได้อีกคราวนี้
หกสาม
หกสาม เขาก็ถืออีกพี่น้อง
ได้หมด สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับทางช่องอำพล channel นะครับวันนี้ช่องอำพล channel นะครับเดินทางมาที่ทิพสถานปู่เทพ นะครับ อยู่ที่บ้านกะทิ ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ช่องอำพล channel นะครับ พาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขเสาศิวลึงนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี บางท่านได้โชคเลยนะครับเพราะว่า เลขที่เห็นก็คือเก้าสามห้านะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี บางท่านก็ตีลังกาขึ้นมาเป็นหกสามห้ามาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เห็นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ปู่เทพ ชูตัวเลขเก่า ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับดูคลิปย้อนหลังได้นะครับอันนี้เป็น
ไม่ไหม
ติดไหมปู่ครับ
เลขออกจากไหนอำพลสามตัว
เอ่อหกห้ากับหกสาม
สามตัว
สามตัวก็คือ แปดหกห้าไหมปู่
นี่
ครับ
มาใจฟัง
นี่ครับ
เรียบร้อยเนาะ
ครับเรียบร้อย
กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอฟ ซี ปู่เทพ ที่เคารพรักทุกท่าน อำพลก็แวะมาตามตัวเลขนะครับอาจจะเป็นครั้งเดียว หรืออาจจะเป็นสองครั้งหรือของสุดท้ายก็ได้น้องพลเนาะ
ครับ
นะครับแต่งวดงวดนี้จะพา เอฟ ซี ไปดูเสาศิวลึง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เคยถูกกับปู่เทพตลอด ไม่เคยทิ้ง นะครับเก้าสามห้า ถูกยังไงอำพลกับปู่เทพ ข่อยละนางว่างเจ้าข่อยคืองงแท้มันถือจังใดพี่น้องเคยเห็นเลข เขาเอ่นว่าเลขเทพบอ เลขเทพทำไมเขาต้องบูชาศิวลึงเขาเรียกว่ามหายานอำพล
ครับ
จะตีความหมายให้พี่น้องทั้งประเทศได้รับรู้รับทราบ คนมีบุญเท่านั้นที่จะถูก ถูกโต๊ดสามตัวเลยนะอำพล
โอ้โห
มันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่น้องฟังนะ บ่แม่นวันเลขออกแล้วปู่เทพคือว่า อยู่ที่ผู้มีบุญ อำพล มีบุญยังไงปู่เทพผมดูยังไงก็เป็นเก้าสามห้า นะ ผมดูยังไงก็เป็นเก้าสามห้า แต่ทำไมบางคนดูแล้วเป็นหก แปดห้า อ่ะมาดูกัน หลายคนที่ถูกนะครับหลายคนที่ถูกวันพฤหัส ผมจะไปนำนาคราชองค์ใหญ่มาสององค์ นะครับ เอฟ ซี ที่เขาถูกสามตัวเขาปรณาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เอฟซี
อืม
ที่เขาถูกสองตัวเขาปรณาไว้ให้แล้วพี่น้องคอยดูเลยว่าพญานาคที่ปู่จะไปเอาที่บ้านด่านเกวียน นะครับตำบล ด่านเกวียนหรือเปล่าอำเภอด่านเกวียนจังหวัดนครราชสีมา พร้อมแล้วครับ ที่สิมาตั้งฟังนี่ ทำแท่นไว้ฟังนี่ จะเป็นพระนาคเป็นเศียร พญานาคห้าเศียร นะครับแบบบายนด้วยนะครับ แบบบายน เขามองให้แล้วเขาก็อธิษฐานเขาก็มองไปที่ตัวเลขของอำพล เขาก็บังเอิญถูกปู่ว่าคุณถูกยังไงปู่ หนูถูกกับปู่ประจำผมถูกกับปู่ประจำปู่ดูไม่เป็นหรือเฮ้อ ผมก็บอกไปคือเก้าสามห้าแต่ผมพลิกแพลงอย่างนี้ดูกันอำพล
ครับ
เก้าเขาลงเป็นหกเลย
โอ้ง่ายๆเลยปู่เนาะ
ครับสามเขาม้วนหัวเป็นแปดเลยครับ
โอ้โห
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น เขาถูกทั้งบนทั้งล่างเลยหกสามเขาก็ถูก แต่เขาซื้อเก้าสามห้านี่เขาซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะมาก แต่เขาลองไว้คือหก แปดห้าโต๊ด ไปใส่พี่น้องเลย
ตรงตัวเลยปู่
เต็มเลยเต็มเท้าเลย นะครับ แล้วก็ หกห้าเขาก็ได้
หกสาม
เก้าตัวนี้เป็นห้าเขาก็ได้อีก นะครับคราวนี้ หกสาม เขาก็ถืออีกพี่น้อง
ได้หมดดิ โอ้ปู่ดีใจนะปู่เนาะมาหมดเลย
เข้าหมดเลยไม่เข้าแต่ศูนย์หนึ่ง ระวัง ระวัง งวดต่อไป ระวังไว้ แต่งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน
ครับหนึ่งกันยา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง หากแม้นมีบุญกับผม ไม่รู้ว่า จะกลับตัวไหนไม่รู้ว่าปู่เทพจะออกตัวยังไง ฉะนั้น ก่อนที่ เราจะไปดูเสาศิวลึงอำพล
ครับ
พี่น้อง ที่จะมาอาบน้ำมนต์แม่น้ำทั้งห้า หรือน้ำมนต์พระคาถาน้ำออกบ่อในวันเสาร์ ที่ปู่ทำพิธีเหมือนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็เคยเห็นในเฟซปู่นะครับคนมาเยอะวันนั้นนะครับเยอะมากด้วย แล้วก็ถูกหวยกันตืมด้วยนะครับ วันเสาร์สิหอดเป็นมือดับ บางคนก็สิมาขาอาถรรพ์หลังอาถรรพ์ถอดถอนคุณไสยมาชุบดวงมาเสริมดวงมาเสริมบ้าบ้ารมี มือนั้นปู่เทพสมีน้ำบักพร้าวเก้าต้นต้นละลูกนะครับ พิเศษก็คือบักพร้าวที่มันมีตาเดียวอำพล
เป็นแบบใดครับปู่ตาเดียว
มะพร้าวตาเดียวกะลาตาเดียว นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้พี่น้องได้ดูกัน รอแป๊บอำพล
ครับ
ปิดถาตอดอเด้อ ปิดปิดรอแป๊บเดี๋ยวปู่ไปเปิดก่อน อำพลบริไลสดแม่นบ่
อ๋อถ่ายคลิปครับปู่
ถ่ายคลิปเออห้าจะคอยตัดต่อเด้อ
ได้ได้ครับปู่ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวปู่ติดเสียบให้เบิ่ง
เดี๋ยวให้ปู่ไปเอามะพร้าวมาให้ดูนะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมปู่ก็ได้นำมะพร้าวตาเดียวมาให้ดูเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับทำไมถึงบอกว่ามีตาเดียว
มาดูใกล้ๆชัดๆอำพล นี่
ดูยังไงปู่ว่ามีตาเดียว
นี่ตาหนึ่ง
ครับ
นี่ปากหนึ่ง
อ๋อ
ธรรมดามันสิมีสามแม่นบ่ล่ะมีมีสองตาแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ปากหนึ่งมันเป็นสาม
อืม
ตัวนี้ปูไปตลาดไปซื้อน้ำมันบักพร้าวเอามาว่าจะไปเห็นน้ำมันมหาเสน่ห์แต่พอพาบักพร้าวมาแล้วเขาว่าปู่เทพทำไมบักพร้าวมันคือมีตาเดียวเพิ่นวาจั่งซี้นะ
อืม
ผมก็เลยซื้อเอาร้อยหนึ่งนะครับผมก็เลยซื้อเอาร้อยหนึ่งมันยังอันนั้นบ่ทันเน่าเด้
อืม
มื้อนานปู่ก็สิพาพาน้ำบักพร้าวตัวนี้เอาไปผสมกับตัวที่แปดลูกแปดต้นน่ะนะครับเพื่อได้ให้พี่น้องได้กินทั้งประเทศล้านหน่วยสิมีแค่หน่วยเดียว
โอ้แปลกมากนะปู่
ครับ มันเป็นของธาตุกายสิทธิ์เป็นของขลังในตัวส่วนเนื้อมะพร้าวผมก็จะขูดขูดเอามะพร้าวเอามาเจียวให้เป็นน้ำมันสิเฮ็ดน้ำมันมหาเสน่ห์แดมพลเมื่อวานสวดไปแล้วเป็นวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ก็จะสวดคาถาใส่จุดธูปดำแบบนี้แหละสวดคาถาบูชาราหูสวดคาถาหนุนดวงให้เปิ้นเข้าไปในน้ำบักพร้าวเนี่ยจะได้มีอิทธิปาฏิหาริย์พี่น้องมาอาบน้ำมนต์มื้อนั้นก็สิได้กินน้ำบักพร้าวเก้าลูกลูกที่เก้าคือตัวเนี้ยรวมด้วยนะครับฉะนั้นช่องอำพล channel ถามแมนไผไผสีมาอาบน้ำบักพร้าวในวันที่ในวันเสาร์เนาะ
เสาร์วันที่เท่าไหร่ครับปู่ตรงกับเสาร์ที่จะถึงนี่บอก
แมนแมนเสาร์เสาร์สิฮอดนี่วันพระพอดีนะครับตรงกับวันที่เท่าไรบ่ฮู้นะครับ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีเนาะ
ครับวันเสาร์พอดีนะครับวันอาทิตย์วันนี้วันที่เท่าไหร่
อืม
กะซ่าเฮากับบ่ฮู้คือกันเฮาหลง
บ่ได้เบิ่งอันนี้แล้ว
ครับ ฉะนั้นวันเสาร์สิฮอดเฮากะมาอาบน้ำมนต์ต่อดวงต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีด้วยน้ำมะพร้าวเก้าต้นต้นละหนึ่งลูกด้วยพระคาถาแม่น้ำทั้งห้าหรือว่าคาถาน้ำบักบอสุดยอดตำรับตำราของสมเด็จรุ่นแห่งนครจำปาสักครับฉะนั้นวันพฤหัสผู้ใดสิไปด่านเกวียนกับผมนะครับไปเอาพญานาคใหญ่มานะครับมาตั้งตรงนี้มาตั้งตรงนี้แล้วก็ไปเบิ่งหม่องผมสิวางแบบสิวางทั้งหน้าอีกโตละห้าหมื่นนะครับเป็นแสนหนึ่งครับวางทั้งหน้าว่าสิเฮ็ดในรูปแบบใดผมสิไปเบิ่งแบบก่อนคือผมสิไปด่านเกวียนในวันพฤหัสขอบคุณผู้ที่ถือเลขนะครับถือเลขตัวนี้ละ
โอ้โห
หกแปดห้านี่แหละครับ สามโต้โตเลย
โอ้โห
เก้าหันลงมาเป็นหก แปดอ่าสามหันเข้าไปเป็นแปดว่าสันปู่เทพก็งงนะครับเขาถูกได้ยังไง คนมีบุญจริงๆที่ถูกถูกเป็นแสนๆเลยนะพ่น
โอ
บ่แม่น้ว่าถูกน้อยๆนะถูกกันเยอะด้วยนะครับเขาว่าเลขศิวลึงจะเป็นอย่างนี้ปู่ไอ้ปู่เทพก็โง่เนาะไม่รู้ เราก็ให้ตรงๆแบบนี้ นะครับให้ตรงๆแบบแบบนี้แหละอยู่ที่สภาวะบุญ แล้ววันนี้งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันสิออกตัวใดพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ
ไปเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
อ่ะดูกันชัดๆ
เดี๋ยวขอยืดกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชม
อ่าอำพลชี้ชี้แจงให้พี่น้องดูเลยว่าเป็นเลขตัวไหนมั่ง
อืม
เอาแล้วคราวนี้ชัดเจนเลยนะอำพล
ครับ
เลขอะไรมั่ง เก้า หรือหนึ่ง พี่น้องครับ ปู่เทพว่าหนึ่งแปดเจ็ด แม่นบ่
ปูนี่บ่ปูหนึ่งแปดเจ็ดนี่บ่
แม่น พี่น้องว่าบ่
แต่ว่าผมเห็นเลขซ่อนอยู่ข้างในนิดนึงนะปู
อ้าวเบิ่งอ้าวเป็นตัวใด
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเลขสองสาม
เอฟ ซี เดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับ เอฟ ซี ช่องอภพล Channel ครับใครที่เคยถูกกับปู่เทพงวดเมื่อกี้ท่านใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่คุณจะเชื่ออำพลและปู่เทพด้วยเหตุและผลดูด้วยตาตัวเองมันจะมีเลขตัวนี้คือชัดเจนมากนะครับสามตัวเลยนะครับ
ใช่
สามตัวเลยแบบ
หนึ่งแปดเจ็ด
แบบชัดเจนแล้วไอ้ตัวข้างล่างสามตัวนี้คืออะไรปู่เทพไม่รู้จะออกงวดหน้าหรือจะออกงวดหลังปู่ก็ไม่รู้แต่ขอให้ฟังวิเคราะห์จากอำพลว่าอำพลเห็นเลขอะไรบ้างเอาดู
เห็นเลขเป็นสองสามปูน
อ้าวซูมให้ให้ให้ เอฟ ซี ดูเลยว่ามันจริงไหม
นี่เลขสองกับสาม อันนี้เป็นเลขซ่อนข้างในอีกนะครับแต่ว่าหนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ด
ชัดเจนมากใช่ไหมอำพล
ครับ สองสามนี้ยังไงก็เป็นสองสามปูนี่นี่
ใช่เล็กๆพี่น้องขยายดูเอาแคปแล้วก็ขยายดูนะ
สองกับสามนี่เล็กๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง นี่หนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
ชัดเจน
ครับ
นะครับหนึ่งแปดเจ็ดชัดเจน
สองสามนี่เป็นเลขซ่อนข้างในน่าจะเป็นอยู่ข้างล่างด้วยข้างล่างเพื่อนเลย น่าจะลงล่างสองสามนี่
เป็น ครับเป็นสภาวะบุญ
นี่ครับท่านผู้ชม สองสาม แล้วก็หนึ่งใหญ่เลยนี่หนึ่งแปด
หนึ่ง แปดเจ็ด
เจ็ด
เอา
อ่ะโอเคชัดเจนนะครับ
ชัดเจนพี่น้องล่อแคบเด้อผมจะเขียนในเบิงอภพลลองลองใส่กล้องให้ เอฟ ซี ดูหน่อยซิว่าบางครั้ง เขาอาจจะได้เห็นตัวอื่นก็ได้ แต่อำพลกับกับปู่เทพโฟกัสแล้วแล้วนะครับ
อืมก็ก็ยังเห็นนี่
โฟกัสไปที่หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด จริงไม่จริงพี่น้องใช้วิจารณญาณเอา
กับสองสาม
กับสองสาม
อ่ะโอเค เพราะว่าเที่ยวก่อนก็ดูแล้วมั่นใจเลยเนาะปู่เนาะ
แมน มาปู่สิเขียนให้
ครับ
ห้ามบ่ได้ฝันหลายโต้ ทายสิบโต้เลขสิบหาง นะครับห้ามบ่เอาของท่าน
โอ้อันนี้ชัดเจนเลยปู่
นะครับ ครับ หนึ่งแปดเจ็ด กับสองสาม
แค่นี้เองแม่นครับปู่
นะ
แต่ว่าสองสามผมก็ แต่ว่าก็มั่นใจเป็นสองสามถ้ามันมีหางนิดๆเป็นเลขหาอะไรบ่ปู่ เพิ่มบ่สองหาหรือว่าปู่จะเอาแค่นี้
เอาอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เลยเนาะ
ครับถ้าบุญมีนะครับพี่น้องอย่าลืมนะแปดเป็นสามสามเป็นแปดนะ
แต่
เมื่อกี้มันออกให้เห็นแล้วนะ
แมนครับอาจจะเป็นสองสามสองแปด
เนี่ย แปดเนี้ยกลายเป็นสามก็ได้นะ เนี่ยแปดเนี้ยกลายเป็นสามก็ได้นะ
ครับ
เจ็ดนี้กลายเป็นหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่นะครับ เป็นเลขสวรรค์
โอ้โหตื่นเต้นนะปู่
ฮะ
เพราะว่าเขาเต็มเต็มตั้งมาที่แล้วไหม
มันเข่าสามโต้ได้เด้
ครับ
เออเข่าทั้งบนทั้งล่างนำเลย
ครับ อืม
คนมีบุญเท่านั้นที่จะถูกปู่เทพก็ไม่รู้ได้ปู่เทพเห็นตัวนี้ก็บอกไว้ตัวนี้ แต่ท่านถ้ามีบุญท่านก็ เคลียร์เอาก็แล้วกันมันออกเทแน่นอนเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วได้งวดเมื่อกี้นี่
แม่น
นี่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 พี่น้องแคปเอาเด้อ มันออกได้ได้จังใดนี่เอานี่เนี่ยตัวนี้มันออกได้ได้จังใดมันเป็นไปแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้อาจจะเป็นไปได้แปดกลายเป็นสามก็ได้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เจ็ดกลายเป็นหนึ่งก็ได้ หรือว่าจังใด เอา นี่ เจ็ดแปดเจ็ดก็ได้พี่น้อง ยาหนาแม่นบ่พ่น
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ซื้อตามนี่ซื้อหลายๆเลยตัวนี้ แต่ว่าแต่ว่าโตดอ่ะให้ซื้อน้อยๆนะ โตเนี่ยซื้อน้อยๆฉะนั้นงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคอยพี่น้องช่องอำพล channel และบรรดาคณะศิษย์ศิษย์ของปู่เทพ จงหมดหนี้เมื่อสินกัน และเข้ามารวมบุญกันต่อครับสาธุครับ